สมมุตินะครับว่าหากคุณเปิดฝักบัวตอนเช้า มีน้ำไหลออกมาจากฝักบัวเบาๆ แต่สีมันไม่ใช่สีขาวครับ และเป็นสีคล้ำๆ มีกลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นเหล็กเก่าๆ คุณเลยคิดว่า มันอาจจะมีสนิมอยู่ในท่อก็ได้ แต่คุณอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าเมื่อ2วันก่อน มีร่างของผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังนอนเน่า อยู่ในถังน้ำชั้นดาดฟ้า ที่น้ำทุกห้องต้องผ่านก่อนจะไหลถึงมือคุณ และที่น่าขนลุกมากกว่านั้นเลยก็คือ ไม่มีใครเห็นตอนที่เธอตาย แต่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกช่วงสุดท้ายในชีวิตของเธอเอาไว้ได้ ขณะที่เธออยู่ในลิฟต์ แต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง พาเธอไปในที่ที่เธอไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดจากเรื่องจริง คุณ Elisa Lam ในโรงแรมซีซิลครับ หญิงสาววัย 21 ปี นักศึกษาชาวแคนาดา เธอรักการเขียนบล็อก เธอชอบเล่าเรื่องธรรมดาในชีวิต ให้ดูมีความหมาย เธอชอบเดินทางคนเดียวเที่ยวอเมริกา และเธอก็ไปพักที่ซีซิลโฮเทลนั่นเองครับ โรงแรมกลางเมืองในลอสแอนเจลิส ค่าพักแสนถูกแต่ประวัติมันแพงมาก โรงแรมแห่งนี้ มีชื่อในหมู่นักท่องเที่ยวสายประหลาด เพราะว่ามีคนฆ่าตัวตาย มีฆาตกรต่อเนื่องเคยเช่ามาก่อน และมีคนหายไปหลายต่อหลายคนเลยครับ ในโรงแรมซีซิลแห่งนี้ ในวันที่คุณอลิซาเข้าพักอากาศค่อนข้างที่จะหนาวนิดๆ ลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านปลิวเบาๆ เธอโพสต์รูปสุดท้ายว่า วันนี้อากาศดีออกไปเดินเล่นดีกว่า แล้วเธอก็หายไปเลยครับ เหตุการณ์ในวันที่หายตัวไปในคืน 31 มกราคม ปี 2013 อลิซาเธอไม่ได้กลับห้องนอนของเธออีกเลย แค่นั้นไม่พอนะครับ แต่ด้านของเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบร่องรอยในการต่อสู้ ไม่มีเสียง ไม่มีการแจ้งเหตุ มีเพียงความว่างเปล่าที่อยู่ในห้องพัก เสื้อผ้าของเธอยังแขวนไว้อยู่เหมือนเดิม ครอบครัวติดต่อไม่ได้ ตำรวจมาตรวจสอบ แล้วได้เจอคลิปจากในลิฟต์ครับ แล้วคลิปนี้ก็ได้กลายเป็นไวรัล คลิปของกล้องวงจรปิดเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ แต่คนที่ดูแล้วฝันร้ายเป็นอาทิตย์เลยครับ เพราะเธอเข้ามาในลิฟต์แล้วกดปุ่มทุกชั้นเลยนะครับ แต่ลิฟต์มันไม่ยอมปิดครับ ดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่น่าจะหลอกหลอนอยู่พอสมควร เพราะเนื่องจากว่าหากตามปกติแล้วเราเดินเข้าไปในลิฟต์เรากดไม่ว่าจะไปชั้นไหนก็ตาม ลิฟต์มันต้องปิดให้เราครับ แต่จากในคลิปเธอกดทุกชั้นแล้วนะ แต่ลิฟต์มันไม่ปิดครับ ดังนั้นเธอเลยชะโงกออกไปดูนอกลิฟต์ เหมือนว่าเธอกำลังหลบใครบางคนที่กำลังตามหาเธออยู่ จากนั้นอลิซาเธอทำท่าทางเหมือนกับว่ากำลังคุยกับใครบางคนครับ แต่ในคลิปนั้นเราไม่เห็นเลยนะฮะว่ามีอะไรอยู่ แล้วอลิซาก็เดินหายไปจากกล้อง จากนั้นไม่มีใครพบเธออีกเลย หลังจาก2สัปดาห์ผ่านไป ที่ในโรงแรมซีซิลเริ่มมีคนบ่นแล้วว่าน้ำประปากลิ่นเหม็นอย่างมากมีสีดำมีรสชาติแปลกๆดังนั้นโรงแรมก็เลยบอกให้ช่างเนี่ยขึ้นไปดูแท้งหน่อยสิบนดาดฟ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่หลังจากที่เปิดแท้งนั้นขึ้นมาแล้วนะครับอลิซา เธอนอนลอยอยู่ในน้ำตัวเปื่อยเสื้อผ้าลอยอยู่ห่างๆฝาถังมันปิดสนิทครับจากนั้นนักสืบสวนก็ได้ทำการวิเคราะห์หลังจากที่ได้พบร่างของเธอแล้วนะครับคำถามเลยก็คือว่าทำไมเธอจะต้องไปที่บนดาดฟ้า 2. ทำไม เนื่องจากฝาถังน้ำเนี่ยมันหนักอย่างมากไม่น่าเป็นไปได้ที่คนร่างเล็กขนาดนั้นจะสามารถยกขึ้นมาได้ 3. ครับ หากเปิดขึ้นมาได้จริงหลังจากที่เธอลงไปแล้วน่ะใครล่ะเป็นคนปิดบางคนแล้วจากนั้นเริ่มมีการสันนิษฐานนะครับในขณะที่สืบสวนบางคนบอกว่าเธอมีปัญหาทางจิตเธอเป็นโรคไบโพล่าหรืออาการหลงผิดในระยะสั้นครับบางคนบอกว่าเจอเธอในบางแห่งขณะที่อยู่ในโรงแรมนี้แหละครับหรือว่ามันอาจเป็นพลังงานบางอย่างก็ได้คือไปแนวผีเลยครับกับอีกแนวหนึ่งนะครับหรือว่าจะมีคนพาเธอขึ้นไปกันนะและในส่วนนี้เป็นความคิดเห็นที่ผมคิดเองนะครับเหตุการณ์ในรอบนี้มันมีจุดที่แปลกดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอชี้จุดประเด็นเลยก็แล้วกันครับประเด็นที่1ครับหลังจากที่คุณแรมเข้าไปในลิฟต์ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่เธอกดไปทุกชั้นแล้วทำไมลิฟต์มันถึงไม่ปิดเอง เพราะว่าหลังจากที่เธอหายตัวไปลิฟต์มันปิดเองตามปกตินะครับแต่ในตอนที่เธออยู่ในลิฟต์ลิฟต์มันดันไม่ปิดครับ แต่มันปิดหลังจากที่เธอไม่อยู่ ประเด็นที่2ครับ ในตอนที่เธอทำท่าทางเหมือนกับว่าคุยกับใครบางคน เพื่อนๆลองสังเกตกันดีๆนะครับว่าตรงนั้นมันมีเงาของใครหรือไม่คำตอบคือไม่มีครับประเด็นที่3ครับหากในกรณีคุณแรม เธอต้องการคิดที่จะฆ่าตัวตายจริงๆเนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าเธอลงมาในแทงน้ำนั้นจริงคำถามเลยนะครับมี2คำถามใหญ่ๆ 1. ทำไมเธอจะต้องถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกตัวเปลือยลงไปในแท้ง คำถามต่อมานะครับอีกหนึ่งคำถาม หากเธอตายในนั้นจริงๆทำไมฝามันถึงปิดเองได้ล่ะ อาจจะมีบางทฤษฎีที่บอกกันว่าเธออาจจะตายไปแล้วครับลงไปในนั้นแต่เนื่องจากรปภ.หรือใครก็ตามครับที่อยู่ในโรงแรมนั้นเนี่ยบังเอิญไปเจอว่าอ้าวฝามันเปิดอยู่เห็นเปิดครับก็เลยแค่ปีนบันไดขึ้นไปปิดโดยที่ยังไม่ได้เช็คว่าในนั้นอาจมีคนโดดลงไปก็ได้ครับและนี่คือทฤษฎีที่ผมคิดเอาไว้เป็นจริงหรือไม่คงไม่มีใครตอบได้สำหรับในเรื่องนี้แล้วคุณล่ะคิดว่าเธอขึ้นไปเองหรือมีคนพาเธอไปที่จุดนั้นกันแน่คุณเคยรู้สึกไหมว่าฝาถังมันปิดเองไม่ได้แล้วใครล่ะเป็นคนปิดสรุปว่าคดีนี้อลิซาถูกฆาตกรรมหรือฆ่าตัวเองตายถึงแม้ว่าเธอจะหายไปจากโลกใบนี้แล้วแต่เงาของเธอยังอยู่ในคลิปและเสียงของใครบางคนที่ยังวนเวียนอยู่ในอินเทอร์เน็ตแม้ว่า เจ้าของเสียงนั้นจะตายไปแล้ว ตอนหน้าเราจะพาคุณไปฟังเสียงสุดท้าย ของคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่ออธิบายมันอีกแล้วครับ กดติดตามแล้วเจอกัน ลับหลังบ้าน